คลิปเสียงนี้เป็นคลิปที่ท่านโปรดลงมาสอนตอนกำลังขับรถนะคะ อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานะคะ ก็ตั้งใจฟังกันดีๆนะคะ เพราะคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่สอนในการดำเนินชีวิตให้เราเนี่ยไปประสบความสำเร็จ และช่องนี้ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะอวดอ้างว่าเป็นผู้วิเศษ แต่เป็นสิ่งพิเศษที่เราได้รับ และอยากจะเผื่อแผ่แบ่งปันให้กับโลกใบนี้ หากใครไม่เชื่อไม่ศรัทธาสามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ อย่าพิมพ์คอมเมนต์ในสิ่งที่ไม่ดีเพื่อให้เป็นกรรมติดตัวของตัวท่านเองนะคะสำหรับใครที่ชอบก็กดติดตามช่องธรรมเทพ channel ไว้นะคะ
จงเชื่อมั่นตัวเองและการทำของตัวเอง ถ้ามึงไม่เชื่อมั่นในสิ่งที่มึงทำไม่เชื่อมั่นในตัวเองแล้ว มันจะไม่เกิด สุดท้ายมันก็ ย้อนวนไปที่เดิม สุริยะ เดินไปข้างหน้า คนเราจะสำเร็จต้องมองข้างหน้าเดินไปข้างหน้าสุริยะ ไม่เลี้ยวหลังกลับ สุริยะเพราะถ้ามึงเลี้ยวหลังกลับไอ้สิ่งที่มึงทำก่อนหน้านี้มันคงสำเร็จไปแล้ว เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องไปข้างหน้าอันนี้ไม่ได้ค่ะไปแล้วไม่ได้เปลี่ยนไปแต่ต้องก้าวไปในข้างหน้า พัฒนาข้างหน้า จะไม่วนกลับมาวนกลับมาคือวนลูปและมันชีวิตมันก็จะเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นต้องไปหาอะไรใหม่ๆไปข้างหน้าข้างหน้า แล้วไอ้ประสบการณ์ทั้งหลายเนี่ยมันจะพาเราไป ให้ประสบความสำเร็จได้ อะไรที่ผ่านมาแล้วคือประสบการณ์ในการพัฒนาต่อไปข้างหน้า ส่วนนี้ก็ที่อะไร ใจเราสำคัญ จงฝึกใจให้มุ่งมั่นเข้มแข็งและมุ่งไปข้างหน้า ใจเราอ่อนแอตกต่ำมันก็จะฉุดเราอยู่หลังอยู่ที่เดิมเข้าใจไหม ไม่มีอะไรขวางกั้นในการมุ่งมั่นของเราตั้งใจทำได้หรอก แม้แต่ใครจะกลั่นแกล้งเราถ้าเรามุ่งมั่นจริงๆมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ จงเชื่อมั่นในตัวเองเยอะๆ แต่บางคนเชื่อมั่นไม่ฟังใครรั้นน่ะมันอีกเรื่องนะ บางคนฟังเนี่ยมันจับใจความผิดกันเยอะ เพราะฉะนั้นมันบอกไม่ได้ละเอียดหมด เชื่อมั่นในสิ่งที่ทำเราคิดว่าเราทำ แล้วมันดีมันมีผลนึงมีเหตุและผลเนี่ยคือเชื่อมั่นมุ่งมั่นเลย แต่บางคนน่ะเชื่อมั่นในตัวเองมันคือรั้นใครว่าอะไรบอกแนวทางอะไรไม่เอาจะเอาแต่ตัวเอง ต้องย้อนกลับมาถามว่า กูเชื่อมั่นตัวเองแล้วเนี่ยมานานแค่ไหนแล้วมันยังไม่ประสบความสำเร็จ ก็เปลี่ยนลองเชื่อคนอื่นลองทำดู ไม่ได้เราก็ไปแนวทางของเรามันก็แค่นั้นเอง ทางมันมี จะย้อนกลับหรือจะไปข้างหน้าก็แค่นั้น มันไม่มีทางตันถ้าเรามุ่งมั่นแล้วมองหาสิ่งใหม่ๆมองหาการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในระหว่างการทำที่มันจะประสบความสำเร็จ จงมุ่งมั่นและทำมันอย่า ท้อแท้ อย่าหมดกำลังใจเท่านั้นเอง ไม่มีใครให้เราได้นอกจากตัวเราเอง เมื่อเรามีกำลังใจมุ่งมั่น เขาเรียกว่า energy พลังงานยังจะอยู่กับเรา เข้าใจไหม เอาวันนี้พอเท่านี้ละ
ค่ะ